แล้วท่านผู้ชมก็คงจะสงสัยว่า ในเมื่อประเทศไทย มีการเติบโตของการซื้อขายออนไลน์เป็นจำนวนมาก แล้วทำไมแม่ค้าออนไลน์หลายๆท่าน ถึงไปไม่รอด ถึงมาทำคลิปบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ของการปิดกิจการของธุรกิจนะครับ ผมอยากจะวิเคราะห์ท่านผู้ชมฟังแบบนี้นะครับ พอแม่ค้าออนไลน์เนี่ยมีสินค้าเป็นของตัวเอง ก็จะเริ่มที่จะทำคอนเทนต์เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีการใช้ผู้คนเป็นจำนวนมากมาช่วยในการไลฟ์ขายของ หรือเป็นคนโฆษณาสินค้าให้ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันจะยิ่งสูงขึ้น เมื่อก่อนเคยเอาสินค้าคนอื่นมาไลฟ์ไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายหลายๆส่วน จะขายเท่าไหร่ จะตัดราคายังไง ตัวเองก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบ เพราะมันเป็นสินค้าที่เราไปเอาของคนอื่นมาขาย แต่พอเป็นของตัวเอง พอเริ่มขายไป สินค้าที่อยู่ในสต็อกในโกดังนะครับ พอมันถูกระบายออกไปน้อย วิธีการที่จะทำให้มันสามารถขายได้ทำอย่างไรครับ แม่ค้าออนไลน์ก็จะเริ่มลดราคา ลดราคาเพื่อที่จะระบายสินค้า บางครั้งมันก็ลดไปจนกระทั่งขาดทุน เมื่อค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าโฆษณาผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซต่างๆ ค่า จี พี อะไรต่างๆที่ต้องจ่ายนะครับ และค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นจากการที่มีสินค้าเป็นแบรนด์ของตัวเอง และมันจะต้องมาเจอสงครามการค้า ซึ่งมีแบรนด์ต่างๆเยอะแยะ มีผู้ขายของออนไลน์เยอะมาก ลดแลกแจกแถม จนกระทั่งมันเข้าสู่การขาดทุนสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอด ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับผมนั่งอยู่บริเวณสะพานนะครับ อยู่บ่อเลี้ยงปลาของผมนะครับ ด้านหลังของผมท่านผู้ชมมองไปก็จะเห็นกระชังปลาเห็นบ่อน้ำนะครับ ไกลๆก็เป็นท้องนานะครับ เวลาณขณะนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะครับ บรรยากาศยามเย็น ตะวันก็กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เห็นความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับในยามที่พวกเรายากลำบาก พวกเราก็ให้กำลังใจกันเพื่อที่จะให้ก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมอยากที่จะ ให้ผมช่วยวิเคราะห์ให้ฟัง ในช่วงหลังๆนี้นะครับ จะพบว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ หรือคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ มาทำคลิปบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ไปต่อ ธุรกิจออนไลน์ที่ทำอยู่เจ๊งขาดทุนนะครับ ก็ทำให้ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับสงสัยว่าการที่ แม่ค้าออนไลน์พากันเจ๊ง เป็นจำนวนมากนี่ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับอยากให้ช่วยให้คำแนะนำ ผมอยากจะให้ข้อมูลท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการซื้อขายออนไลน์มากที่สุดในโลกนะครับ นี่จากข้อมูลที่มีการรายงานออกมา ประชาชนคนไทย เกือบจะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีการซื้อขายออนไลน์เป็นประจำ เพราะฉะนั้น นี่คือข้อมูลว่า ตลาดออนไลน์ในประเทศไทยโตอย่างมาก มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สูงมากๆนะครับ น่าจะเป็นล้านล้านบาทด้วยซ้ำนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็คงจะสงสัยว่า ในเมื่อประเทศไทย มีการเติบโตของการซื้อขายออนไลน์เป็นจำนวนมาก แล้วทำไม แม่ค้าออนไลน์หลายๆท่าน ถึงไปไม่รอดถึงมาทำคลิปบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของการปิดกิจการของธุรกิจนะครับ ผมอยากจะวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังแบบนี้นะครับ เมื่อตลาดออนไลน์เข้ามาในประเทศไทย ก่อนหน้านี้จะเป็นแพลตฟอร์ม Shopee Lazada หรือจะเป็น Marketplace ของ Facebook ช่วงหลังมาก็จะเป็นของ TikTok Shop เพราะฉะนั้นช่องทางในการซื้อขายออนไลน์มันหลายช่องทาง บางคน ก็ขายผ่านแพลตฟอร์ม e-commerce ที่ต้องเสียค่าบริการให้กับ เจ้าของแพลตฟอร์ม ในขณะเดียวกัน ก็มีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านหรือแม่ค้าออนไลน์หลายๆท่าน ก็อาจจะไลฟ์ขายของ แล้วก็ขายผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นรูปแบบของการขายมันมีหลายรูปแบบ หรือจะเป็นมือปืนรับจ้างในการ รับทำคอนเทนต์ เพื่อนำเสนอสินค้า ในช่วงแรก เมื่อตลาดออนไลน์เริ่มเข้ามาในประเทศไทย มันก็เหมือนกับจังหวะน้ำขึ้น คนยังทำน้อย ใครที่มานำเสนอ ทำคอนเทนต์ออนไลน์ ลูกค้าก็จะสั่ง ออเดอร์ก็จะปังมากนะครับ ยอดขายก็จะเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อยอดขายเติบโตอย่างรวดเร็ว มันก็ทำให้แม่ค้าออนไลน์ที่เข้ามายุคแรกๆ ก็จะเห็นช่องทาง ก็จะมีลูกค้าที่ติดตามเป็นจำนวนมาก พอยอดขายมันเยอะ มีคนสนใจเยอะเอาอะไรมาไลฟ์ขายก็ขายได้ แม่ค้าออนไลน์ซึ่งยังไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อน ก็จะเกิดความชะล่าใจ และก็มั่นใจว่าตัวเองนั้น สามารถที่จะทำธุรกิจออนไลน์ได้เติบโตอย่างแน่นอน มันก็จะทำให้แม่ค้าออนไลน์หลายๆคน เริ่มที่จะ อยากที่จะมียอดขายที่ มากขึ้นกว่าเดิม วิธีการที่จะทำให้ยอดขายมากขึ้นกว่าเดิมทำได้อย่างไรครับ ก่อนหน้านี้ เคยไลฟ์ขายของ โดยไปเอาสินค้าจากร้านค้าต่างๆที่เขาผลิตแล้วเราก็เอามาไลฟ์ขายมานำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์ มันก็เหมือนเรากินเปอร์เซ็นต์หรือเราเป็นมือปืนรับจ้าง การทำแบบนี้มันไม่ต้องแบกรับต้นทุนเรื่องของสต็อกสินค้า ไม่ต้องแบกรับต้นทุนเรื่องของ พนักงาน แต่พอแม่ค้าออนไลน์เป็นจำนวนมาก มองเห็นลู่ทางมองเห็นโอกาส ก็อยากที่จะเติบโตอยากที่จะปั้นแบรนด์ตัวเอง เราจะพบเห็นนะครับว่าหลายๆคนก็จะเริ่มที่จะ ทำสินค้าตัวเองขึ้นมา ไม่ว่าจะในกลุ่มของสกินแคร์ในกลุ่มของอาหาร สบู่เครื่องใช้ในครัวเรือนอะไรต่างๆสารพัดนะครับ ก็จะมีแบรนด์ออกมาหลากหลายมาก ก็จะไปจ้าง โรงงานให้เขาทำ โอ อี เอ็ม มาให้นะครับ แล้วก็จะมานำเสนอด้วยตัวเอง พอแม่ค้าออนไลน์มีแบรนด์ของตัวเอง การที่จะผลิตสินค้าออกมาให้ได้ต้นทุนที่ถูก เพื่อที่จะให้ตัวเองสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้ ก็ต้องสั่งทีละเยอะๆ การสั่งเยอะๆ ก็เท่ากับว่าเงินมันไปจมอยู่ในต้นทุนสินค้า เสร็จแล้วพอผลิตสินค้าออกมา ก็มาทำการขายผ่านช่องทางเดิมๆ บางคนโชคดีก็อาจจะขายได้ดี แต่บางคนโชคร้ายก็อาจจะขายไม่ได้ เพราะอย่าลืมว่าสินค้าของเราเนี่ยมันเป็นแบรนด์ใหม่ เรื่องของคุณภาพ เรื่องของประสบการณ์การใช้ของลูกค้ามันก็ยังน้อย มันก็ยังสู้กับแบรนด์เจ้าตลาดไม่ได้ พอเราทำเอง ไหนเราจะแบกรับภาระค่าสต็อกสินค้า ค่าพนักงาน มันจะต้องมีโกดัง มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะตามมาทั้งค่าเช่าอะไรต่างๆนะครับ เสร็จแล้วพอวกกลับมาที่การทำคอนเทนต์ล่ะ เราจะสังเกตได้ว่าพอแม่ค้าออนไลน์เนี่ยมีสินค้าเป็นของตัวเอง ก็จะเริ่มที่จะทำคอนเทนต์เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีการใช้ผู้คนเป็นจำนวนมากมาช่วยในการไลฟ์ขายของ หรือเป็นคนโฆษณาสินค้าให้ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันจะยิ่งสูงขึ้น เมื่อก่อนเคยเอาสินค้าคนอื่นมาไลฟ์ไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายหลายๆส่วน จะขายเท่าไหร่ จะตัดราคายังไง ตัวเองก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบ เพราะมันเป็นสินค้าที่เราไปเอาของคนอื่นมาขาย แต่พอเป็นของตัวเอง พอเริ่มขายไป สินค้าที่อยู่ในสต็อกในโกดังนะครับ พอมันถูกระบายออกไปน้อย วิธีการที่จะทำให้มันสามารถขายได้ทำอย่างไรครับ แม่ค้าออนไลน์ก็จะเริ่มลดราคา ลดราคาเพื่อที่จะระบายสินค้า บางครั้งมันก็ลดไปจนกระทั่งขาดทุน เมื่อค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าโฆษณาผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซต่างๆ ค่า จี พี อะไรต่างๆที่ต้องจ่ายนะครับ และค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นจากการที่มีสินค้าเป็นแบรนด์ของตัวเอง และมันจะต้องมาเจอสงครามการค้า ซึ่งมีแบรนด์ต่างๆเยอะแยะ มีผู้ขายของออนไลน์เยอะมาก ลดแลกแจกแถม จนกระทั่งมันเข้าสู่การขาดทุน เสร็จแล้วแม่ค้าออนไลน์ทำไมไม่หยุดล่ะ เพราะทุกคนก็จะเชื่อมั่นตัวเองว่า เราต้องทำได้นะ เพราะเราเคยทำมาแล้ว ตอนที่เราขายของบูมบูมเราทำได้ เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นเพราะสินค้าเรายังไม่ติดตลาด มันก็จะมีเหตุผลเยอะแยะตามมา แม่ค้าออนไลน์ก็จะพยายามที่จะ ลองใหม่ ลองแล้วลองอีกนะครับ นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่ง สิ่งที่ผมวิเคราะห์นะครับ มันมีหลายสาเหตุมาก แต่สิ่งที่ผม อยากให้พวกเราตระหนักคืออะไร คือด้วยความที่เราอยากโตไวจนเกินไป แล้วเรายังไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเลย เรายังไม่รู้จักนิสัยใจคอของลูกค้า เรายังไม่รู้เทรนด์ของตลาดว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไร เรายังไม่รู้ว่าคู่แข่งจะมาไม้ไหน แพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ แม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ ซึ่งยังไม่ได้ผ่านโลกของธุรกิจมา เพราะฉะนั้นจะไม่รู้ว่า คุณต้องเจออะไรอีกบ้าง นี่คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์ท่านผู้ชมฟังนะครับ แล้วทำไม แม่ค้าออนไลน์หลายๆท่าน ถึง เจ๊งแล้วก็ปิดตัวร้องห่มร้องไห้เยอะแยะ ส่วนหนึ่งมันมาจาก การที่แม่ค้าออนไลน์เหล่านี้ ได้สร้างภาระให้กับตัวเองอย่างมาก สร้างภาระอะไรครับ ช่วงที่ขายของดีขายของออนไลน์ได้ มีเงินเข้ามาในบัญชีเยอะแยะ statement ก็จะสวยโชว์ได้หรูหราเลย อยากจะซื้อบ้านซื้อรถ statement มันสวย ไปแบงก์ก็ปล่อย พอมีภาระเรื่องของบ้านเรื่องของรถยนต์หรือว่าบัตรเครดิต วันที่ตัวเองมียอดขายเยอะๆมันไม่ใช่ปัญหา แต่พอมาในวันที่ตัวเองเป็นผู้ประกอบการเต็มตัว วันที่ตัวเองต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ สถานการณ์มันเริ่มที่จะยอดขาย เริ่มที่จะขาดทุน ยอดขายตกลง ภาระต่างๆมันกลับสูงขึ้น มันก็เกิดปัญหาความเครียด เกิดปัญหา รายได้ไม่พอกับรายจ่าย ก็ทำให้ไม่มีเงินที่จะไปหมุนธุรกิจ และก็ไม่มีเงินที่จะไปจ่ายค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น นี่คือ สิ่งที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์เนี่ย ผมวิเคราะห์จากคนที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ ผมก็อยากให้ทุกๆคนให้น้องๆนะครับใจเย็นๆค่อยๆขายขายจนตัวเองเก่ง เรามีเงินเยอะ แล้วเราคิดว่าเราอยากมาทำเองอยากสร้างแบรนด์ของตัวเอง เรากำหนดวงเงินมาเลยครับว่าเราตั้งบัตเจ็ตเท่าไหร่ ถ้าเราทำได้ เราก็ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราทำแล้วมันเจ๊งมันขาดทุน เราก็ไม่ต้องกังวลเพราะนี่คือเงินที่เราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะลองทำธุรกิจ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ